ใหญ่ด้วย ไปแล้ว ออกไปแล้ว
เป็นลายไซเคิลลายไซเคิล
โอ้โหหลายไซเคิลซัดด้วยระวังนะเพื่อนๆเลยที่อยู่ข้างทางระวังด้วยนะครับ หลายไซเคิลนะครับเด็กๆตรงที่อยู่ทางแบงค์นะระวังนะครับตรงอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ระวังตัวเองด้วยนะครับ
นักแข่งแข่งจบแล้วรุ่นไหนยังไม่ได้รับรางวัลติดต่อที่ จุดมอบรางวัลได้เลยครับมาแล้วหากิตนะชุมศิริขึ้นก่อนตามมาด้วยปอกิตใดที่สามเอิร์ธสดชื่นที่สี่อาร์มธีรพันธ์ที่ห้าธีรวิทย์ฉัตรพันธ์ที่หกเจ้าใหญ่ที่เจ็ดเพื่อนสวัสดิ์ชัยชนะการ
มาแล้ ว
อากิษณะชุมศิริครับยังไม่ได้ฉายเลยวันนี้ตั้งแต่เช้ายันสามโมงเย็นแล้วขอฉายหน่อยเถอะนะอาอูช่างอ้อม
เอาเถอะนะ เอาเถอะนะ
เอาแล้วยังไงก็ขอให้เอกใช้ยางปิดโตนและมีลิปแบนด้วยเอาแล้วยังไงจะโอ้ ธีรวิทย์ฉัตรทันไม่ธรรมดาแซงผ่านชนพัฒน์อินกบลขึ้นไป
เจ้าใหญ่ใช้สองจังหวะอยู่คันเดียวเลยเสียงแฝดเลย บางลมมือใหม่มือจริงๆท้องถิ่นครับนำรถเข้าเขตซ้ายครับ บางลม มือใหม่มือใหม่จริงๆมือท้องถิ่นนะครับนำรถเข้าเขตซ้ายครั้บ
เอาแล วธีรวิทย์ฉัตรทันครับแซงผ่านขึ้นไปแล้วเอิร์ธก็เอากลับมาได้อันดับที่หนึ่งล่ะกิษณะชุมสิริอาอูช่างอ้อมฮะวันนี้ฉายตอนเย็นสมศักดิ์สมศรีสมเหตุสมผลกันไปที่สองเอิร์ธสดชื่นถ้าเทียบมวยแล้วระหว่างเอิร์ธกับธีรวิทย์เนี่ยธีรวิทย์จะแต้มแก่กว่านิดหนึ่ง
ใช่ใช่
เอ อเราก็ต้องไปดูกันรอบยาวๆเพราะมันไม่ได้โดดเนินเนาะมันลายไซเคิล
ใช่ ใช่ เอาอย่างแข่งกันต่อ รุ่นต่อไปจะเป็นในรุ่นของบางลมมือใหม่นะครับ
แต่หิวน้ำดื่มเอ็มจอยเหลือเกินนั่นแน่หันมาตบตามมับช่างชัดระยอง
ใช่
เอ๊ะสมใจวันนี้ก็มาแข่งรถหรือมาเชียร์ครับเนี่ยมาหลายคนขี่คนเดียวอ่ะ ไอ้ปอนคนเดียวอ่ะโอ้โหเหมือนที่บาย
แล้วไม่ประสบความสำเร็จเลยเบอร์หนึ่งวันนี้
เออ
คลานเลยใช้คลานเนาะ
ชอบเมื่อเช้ามีเท่าที่หนึ่งไปมั่งแล้ว
อ๋อได้ไปบ้างแล้ว
ก็ยังชั่ว
เอาที่สองด้วยอ๋อ
แต่เหี่ยวยังไม่ทราบ
ได้สองรุ่นแล้วที่สองไอ้แดงสองรุ่นแล้วโอเค
สอง ยังเหลืออีกคนหนึ่งเก่งเล็กตองแปดอาชินยังไม่รู้ผลเลยที่สามเอ๊ะที่หนึ่งหน้าตาเป็นไงวะ
มาอีกแล้ว โอ้โหนายเหี่ยว
อ๋อหนึ่งศูนย์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณเอ้ผู้ช่วยเอกเอาไว้เถอะเดี๋ยวตะมันเมามันจะไม่ดี พูดถึงเหลือเกินตะวัดเนี่ยช่างวัดอยู่ไหนหาได้เหี่ยวด้วย อิตวัดที่เมาของตะเหี่ยวไปไหน
เย็นนี้เรามีของกินปืนเมากินแล้ว
ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยที่ยังติดตามพวกเรากับรายการ Fin to Fight ครับเข้าเส้น
ครับ